พิฆาต ปอบหมอผี ความร้อนระอุ จากแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมากระทบพื้นโลก เหมือนโกรธแค้นมนุษยชาติมานานนับปี และอยากจะเผาผลาญให้เกรียมไหม้ ทิดสอน หนุ่มใหญ่นั่งมองแสงระยิบระยับของเปลวแดดในตอนใกล้เที่ยง อยู่ใต้เงาร่มเย็นของต้นมะขาม ที่ห้อมล้อมไปด้วยดงต้นข่อยหนาแน่น จนแสงแดดและความร้อนระอุไม่สามารถสอดแทงเข้ามาได้ พลางเอื้อมมือไปตักน้ำในกระติก ที่ใส่น้ำฝนเตรียมมาจากบ้าน ยกดื่มกินด้วยความกระหาย ทิดสอนทำมาหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการทำไร่ทำสวน ส่วนในหน้าแล้งที่ไม่มีน้ำพอเพียง ที่จะปลูกผักปลูกพริก เขาก็จะออกหาตัดทอนต้นไม้ที่แห้งตายตามชายทุ่ง เพื่อเอามาเก็บสะสมไว้ทำฟืน ทิดสอนใช้ชีวิตครอบครัว อยู่กินอยู่กับนางพกามาร่วมสิบปี แต่ก็ยังไม่มีลูกไม่มีเต้ามาสืบสกุล ทั้งๆที่ทั้งคู่ก็ดูแข็งแรง ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วย ชนิดที่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ อย่างมากก็แค่เป็นหวัดคัดจมูก ไอจามเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และหลังจากที่ทิดสอนเสร็จสิ้นจากการกินข้าวกลางวันที่นางพกาห่อมาให้ เพราะเขาขี้เกียจที่จะเดินฝ่าแสงแดดกลับบ้าน แล้วนั่งรอข้าวเรียงเม็ดสักครู่ ก็เอนหลังลงนอนบนพื้นที่มีใบมะขามและใบคอยแห้งๆหล่นทับถม จนมองไม่เห็นหน้าดิน เพื่อคลายความเมื่อยล้า และตั้งใจจะงีบหลับสักชั่วโมง พอให้แสงแดดคลายร้อนอีกหน่อย ก็จะออกไปตัดไม้ ที่ยืนต้นแห้งตายอีกสักมัดสองมัด และขณะที่ทิดสอนกำลังจะเคลิ้มหลับอยู่นั้น พลันสองหูของเขาก็ได้ยินเสียงย่ำเท้าเดินบนใบไม้แห้ง ดังกรอบแกรบ กรอบแกรบ ใกล้เข้ามา ชายหนุ่มไม่รอช้า เขารีบลืมตาแล้วหันขวับมองไปทางต้นเสียงทันที และแล้วทิดสอนก็ต้องสะดุ้งลุกพรวดขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นร่างผอมแห้งของคนที่กำลังยืนจ้องมองเขาอยู่ ในระยะห่างไม่มากนัก ลุงทอง โอ้ย ตกใจหมด ทิดสอนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ลุงทองคือชายชราที่ผู้คนทั้งหมู่บ้านต่างสงสัยว่าแกเป็นผีปอบ เพราะด้วยนิสัยที่ชอบอยู่คนเดียว และไม่ยุ่งสุงสิงกับใคร ซึ่งอันที่จริงก็ไม่เคยมีหมูเห็ดเป็ดไก่วัวควายของใครล้มตายอย่างแปลกๆสักที แต่ด้วยเพราะลุงทองแกชอบทำตัวลับๆล่อๆ วัดวาก็ไม่เข้า แล้วยังไม่ดื่มเหล้าเข้าพวก หรือสังสรรค์พูดคุยกับใครสักครั้ง แม้จะมีงานบุญงานบวชก็ตาม และถ้าแกจะออกไปไหนแต่ละที แกก็จะใช้ผ้าโพกหัว คลุมหน้า จนเห็นแค่ลูกตาเท่านั้น และถ้าใครเอ่ยถามทักทาย แกก็จะตอบแบบขอไปที โดยไม่มองหน้ามองตา ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงซุบซิบนินทาว่าลุงทองเป็นผีปอบ แต่ทว่าทำไมวันนี้ลุงทองเข้ามายืนจ้องหน้าทิดสอนในระยะประชิดได้ขนาดนี้ ลุงทองจะเอาอะไร ทิดสอนถามย้ำเมื่อเห็นแกยังยืนนิ่ง ข้าหิวน้ำ ลุงทองตอบด้วยเสียงที่แหบโหย พร้อมทรุดลงนั่ง เหมือนคนจะเป็นลม ทิดสอนจึงรีบตักน้ำจากกระติกส่งให้แกกิน พลางถอดเสื้อเอามาโบกสะบัดพัดวีให้แก และไม่นานนัก ลุงทองก็อาการดีขึ้น ข้าออกมาหาหน่อไม้น่ะ แต่วันนี้อากาศมันร้อนเหลือเกิน ไอ้ข้าก็คิดว่าจะมาแป๊บเดียว เลยไม่ได้เอากระบอกน้ำติดมือมาด้วย โอ้ย เอาซะเกือบเป็นลม ขอบใจเอ็งมากนะ ลุงทองพูดขณะทำท่าจะลุกขึ้น แล้วนี่ลุงทองดีขึ้นแล้วแน่นะ ฉันว่านั่งพักอีกสักครู่ก็ได้ ดูสิ แดดยังร้อนอยู่เลย ไม่เป็นไร ข้าสบายดีแล้ว เมื่อกี้นี้ข้าเห็นเอ็งกำลังหลับอยู่นี่ นอนต่อเถอะ ข้าไปละ ลุงทองพูดแล้วรีบเดินออกไปทันที และเมื่อชายชราออกไปแล้ว ทิดสอนก็เอนหลังลงนอนต่อ โดยไม่ได้สนใจว่าแกจะเดินไปทางไหน และจากการพูดคุยกับแกในครั้งนี้ ชายหนุ่มคิดว่า ลุงทองก็เป็นเหมือนคนปกติ ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนอย่างที่ชาวบ้านล่ำลือ ดังนั้นทิดสอนจึงไม่เชื่อว่าลุงทองจะเป็นปอบตามที่ชาวบ้านคาดเดา และแล้วความร้อนระอุของแสงแดดก็เริ่มผ่อนคลายลง เมื่อดวงอาทิตย์อ่อนแรงเคลื่อนคล้อยลงต่ำ ทิดสอนตัดไม้ที่สดใหม่และใหญ่พอควร โดยใช้ความยาวราวสองเมตร ทำเป็นไม้คาน สอดเข้าไปในเชือกกล้วยที่ผูกมัดฟืนไว้อย่างแน่นหนา รวมทั้งหมดสี่มัด โดยใส่ทั้งหัวและท้ายข้างละสองมัด พลางยกขึ้นบ่า และไม่ลืมก้มลงหยิบกระติกน้ำติดมือมาด้วย แล้วออกเดินมุ่งหน้ากลับบ้านทันที ก่อนที่จะมืดค่ำ ทิดสอนก้าวเดินเหยาะๆมาตามคันนาที่ต้นหญ้าแบนราบ เพราะถูกเหยียบย่ำจากการเดินผ่านทุกวัน และขณะที่ทิดสอนกำลังก้มหน้าก้มตาเร่งฝีเท้า เพื่อให้ถึงจุดหมายอย่างรวดเร็วอยู่นั้น พลันก็มีหมาดำตัวโต วิ่งถลาออกมาจากพงหญ้าข้างทาง พลางส่งเสียงเห่าดังลั่น พร้อมกับแยกเขี้ยว กระโจนพรวดเข้าใส่ชายหนุ่มอย่างดุร้าย ทิดสอนที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ก้าวถอยหลังหลบการจู่โจมของไอ้หมาดำด้วยความตกใจ และเพราะความหนักของมัดฟืนบนบ่า มันทำให้ทิดสอนเคลื่อนตัวได้อย่างเชื่องช้า ไอ้หมาดำก็ไม่หยุดรอให้ทิดสอนหลบลี้หนีคมฟัน มันกระโจนตัวลอย พร้อมแยกเขี้ยวแหลมคมขาววับ พุ่งเข้าใส่ชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว ทิดสอนไม่มีเวลาที่จะหาอาวุธมาต่อสู้กับไอสัตว์หน้าขนในตอนนี้ แกมีทางเดียวที่สมองสั่งการ คือทิ้งตัวลงข้างคันนาที่สูงพอควร เพื่อหลบคมเขี้ยวของไอ้หมาดุร้ายให้ได้ก่อน และมันก็ได้ผล ไอ้หมาดำกระโดดวืดพลาดเป้า คมเขี้ยวเฉียดร่างทิดสอนแค่คืบ ชายหนุ่มไม่สนใจอาการเคล็ดขัดยอก ที่ล่วงหล่นจากคันนา เขารีบลุกพรวดขึ้นอย่างไม่รอช้า เพราะทุกวินาทีบันเดิมพันด้วยชีวิตของเขา ทิดสอนกระชากท่อนไม้ออกจากมัดฟืน เอามาถือไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง พร้อมกับยืนจังก้า ประจันหน้ากับไอ้หมาดำโหด ขณะที่มันหันกลับมา แล้วเดินแยกเขี้ยวเข้าใส่อย่างดุร้าย แต่คราวนี้ ทิดสอนไม่ยอมเป็นฝ่ายตั้งรับอีกแล้ว แกกระโจนพรวด พร้อมยกไม้ตีฟาดเข้าใส่ร่างไอ้ดำโหด อย่างเต็มแรง ท่อนไม้สดที่หนักแน่น กระทบเข้ากลางหน้าผากไอ้หมาดำอย่างจัง เสียงดังสนั่น แต่ทว่าร่างดำทะมึน กลับเซถลาเพียงเล็กน้อย จากแรงกระแทกของท่อนไม้เท่านั้น และเพียงชั่วพริบตา มันก็หันมายืนจังก้า เหมือนไม่ได้เจ็บปวดจากการฟาดตีแม้แต่น้อย อะไรวะ ทิดสอนอุทานอย่างไม่เชื่อสายตาเพราะเขาฟาดเข้าใส่จนสุดแรงเกิด แต่มันยังไม่แสดงความเจ็บปวดแม้แต่น้อย ในขณะที่ทิดสอนกำลังหาทางต่อสู้กับไอ้ผีหมาดำเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่นั้น ความมืดสลัวก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาบดบังทัศนียภาพจนมองไอ้หมาดำไม่ชัดนัก ทิดสอนก้าวถอยไปข้างหลังอย่างระมัดระวังพลางหันซ้ายหันขวาเพื่อหาทางหนีเพราะไม้ในมือของเขาไม่น่าจะทำอะไรมันได้แน่ แต่ไอ้หมาดำจอมโหดมันไม่เปิดโอกาสให้ทิดสอนหาทางสู้ไอ้ผีร้ายพุ่งกระโจนเข้าใส่ชายหนุ่มอย่างดุดันพร้อมฝังคมเขี้ยวลงบนแขนของทิดสอนที่ยกขึ้นมาปิดบังลำคอของแกเป็นที่แรก แล้วหลังจากนั้นมันก็งับกัดไปทั่วร่างอย่างเมามันจนนับแผลไม่ถ้วน และแล้วชีวิตของทิดสอนก็ต้องจบลงด้วยคมเขี้ยวยาวโง้งของไอ้ผีหมาดำที่ฝังคมเขี้ยวลงบนเส้นเลือดใหญ่ข้างลำคอ ตอนนี้ความมืดได้แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านแต่ทิดสอนก็ยังไม่กลับมา มันทำให้นางพกากระวนกระวายจนนั่งไม่ติด ข้าวปลาอาหารที่เตรียมตั้งสำรับไว้รอก็เย็นชืดไปหมดแล้ว นางพกาเดินออกไปชะเง้อมองตรงทางเข้าบ้านหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่มีวี่แววของสามีเธอเลย ตอนนี้นางพกาไม่สามารถอดทนรอได้อีกเธอรีบจ้ำเดินไปหากำนันจรที่บ้านอยู่ไม่ห่างกันมากนักเพื่อขอความช่วยเหลือให้ออกตามหาทิดสอนให้นางหน่อย และเมื่อกำนันจรรู้เรื่อง แกก็ไม่รอช้า รีบขึ้นไปบนเรือนยกสูงของแกแล้วยืนป้องปากตะโกนเรียกเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง เพื่อให้มารวมกันที่บ้านจะได้บอกกล่าวเล่าเรื่องพร้อมๆกัน และไม่ถึงนาทีชาวบ้านหนุ่มๆรวมสี่ห้าคนก็มาถึงพร้อมกับไฟฉายและอาวุธครบมือบางคนถือมีดดาบบางคนถือจอบ บางคนถือเสียมแล้วแต่จะหยิบฉวยอะไรที่ใกล้มือได้พร้อมกับมายืนรวมตัวกันที่หน้าบ้านของกำนันเพื่อฟังคำบอกเล่าอย่างละเอียดจากพกาเมียทิดสอน และเมื่อทุกคนรู้ต้นสายปลายเหตุ ก่อนที่ทิดสอนจะหายตัวแล้ว ต่างก็รีบออกตามหาทันที โดยเดินมาตามเส้นทางที่พกาบอก และไม่นานนัก ทุกคนก็มายืนอยู่กลางทุ่งนาที่กว้างใหญ่ พวกเขาจึงใช้วิธีเดินเรียงหน้ากระดาน มุ่งตรงไปทางป่า ที่ทิดสอนมาตัดไม้ไปทำฟืน และขณะที่กำนันรวมถึงชาวบ้าน กลาดแสงไฟส่องสว่างนำทางไป แต่แล้วกำนันก็ต้องตกตะลึง หยุดชะงักการก้าวเดินอย่างฉับพลัน เมื่อไฟฉายกระบอกโตในมือของแก สาดส่องไปกระทบร่างที่นอนเหยียดยาวอยู่กลางทุ่ง ในสภาพแหลกเละยับเยิน ลำคอถูกกัดฉีกขาด เลือดไหลนองพื้น ส่งกลิ่นคาวคะคลุ้งปุ้งกระจาย และที่หนักหนาน่าสะอิดสะเอียน คือส่วนท้องของร่างไร้วิญญาณ ที่มีแผลเวอะหวะเปิดกว้าง เครื่องในไส้พุงหายเกลี้ยง เนื้อหนังถูกฉีกดึงจนขาดรุ่งริ่ง มีเพียงหน้าตาที่ยังอยู่ในสภาพเดิม เฮ้ย นั่นมันทิดสอนใช่ไหมวะ กำนันพูดเสียงสั่น อย่างตื่นตระหนก และเมื่อสิ้นเสียงของกำนันจร ไฟฉายทุกกระบอก ก็พุ่งตรงไปในทิศทางเดียวกันทันที ใช่ ทิดสอนจริงๆด้วย ไอ้น้อย หนึ่งในผู้ร่วมค้นหาทิดสอนพูดขึ้น นี่ตัวอะไรมันกัดวะ กำนันจรพึมพำลอยๆ สภาพเละขนาดนี้ ข้าว่าต้องเป็นปอบลุงทองแน่ๆ ไอ้น้อยพูด แสดงความคิดเห็น ซึ่งทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างเห็นด้วย เพราะมันจะคิดเป็นอื่นไปได้ยังไง ด้วยทั้งหมู่บ้านมีลุงทองคนเดียวที่ทำตัวน่าสงสัย งั้นเอาอย่างนี้ พวกเองกลับไปบอกเรื่องที่ทิดสอนตายให้นางพการู้ก่อน แล้วก็แยกย้ายไปบอกชาวบ้านคนที่เหลือ ให้มารวมตัวกันจับปอบลุงทองในคืนนี้เลย ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ส่วนข้าจะแยกไปตามตาบุญ ให้มาช่วยปราบผีปอบ ไอ้น้อยเองไปกับข้า แล้วถ้าพวกชาวบ้านรวมตัวกันแล้ว ก็ไปคอยข้าอยู่ที่บ้านลุงทองเลย เอาอาวุธแล้วก็เตรียมคบเพลิงไปให้พร้อมด้วยล่ะ ถ้าไม่ชอบมาพากล ก็คงต้องเผากันละ เดี๋ยวข้ากับตาบุญจะตามไปสมทบ ไป รีบไป กำนันจรสั่งการเร็วปือ และเมื่อทุกคนเข้าใจดีแล้ว ต่างก็แยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ที่ถูกมอบหมาย ส่วนกำนันกับไอ้น้อย ก็รีบจ้ำอ้าวไปหาตาบุญ หมอผีจอมขมังเวทที่เลื่องชื่อลือนาม เกี่ยวกับการทำคุณไสยปราบผีทำเสน่ห์ยาแฝด ฝังรูปฝังรอย แกรับทำทุกอย่างที่ได้เงิน ซึ่งบ้านที่แกอาศัยจะอยู่ใกล้กับวัด เรียกว่าเดินออกจากบ้านไม่ถึงสิบวาก็เข้าเขตวัดแล้ว และด้วยความรีบเร่งเพื่อแข่งกับเวลา กำนันจรจึงเดินนำหน้าไอ้น้อย ผลุนพลันก้าวเข้าไป โดยไม่ได้ส่งเสียงเรียกก่อน และเลือกที่จะมองตามหาตาบุญทางช่องหน้าต่างของบ้านหลังเตี้ยๆ ที่มีแสงตะเกียงสาดส่องออกมารำไร เพราะแกคิดว่าไม่ต้องขึ้นเรือนให้ยุ่งยาก และเสียเวลา กะว่าจะบอกกล่าวเรื่องราว แล้วจะพาแกไปบ้านลุงทองเลย แต่ทว่าเมื่อกำนันจรโผล่หน้าพ้นขอบหน้าต่าง และอ้าปากเพื่อส่งเสียงเรียกหมอผีอาคม แต่ทว่าเขาต้องหุบปากเงียบ เพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ท่ามกลางแสงตะเกียงสีนวล มันทำให้กำนันถึงกับรู้สึกเย็นวาบไปถึงไขสันหลัง เพราะร่างที่นั่งหันหลังให้แก มันคือหมอผีบุญ ที่กำลังนั่งลูบหลังหมาดำตัวโต ด้วยมือข้างซ้ายอย่างรักใคร่ และตามเนื้อตัวของมัน ไม่ได้มีขนดำวาว เหมือนหมาธรรมดาทั่วไป แต่มันเลอะเปอะเปื้อนไปด้วยเลือดสดๆ แต่สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนมากกว่า ก็คือ หมอผีบุญกำลังใช้มือข้างขวา หยิบเครื่องในตับไตไส้พุงสดๆพวงใหญ่ ที่กองวางอยู่ตรงหน้าขึ้นมากัดกินอย่างเอร็ดอร่อย และดูจากความน่าจะเป็น เหมือนว่าไอ้หมาดำจะคาบมาวาง เพื่อเป็นเครื่องบรรณาการ กำนันมองอะไร รีบเรียกตาบุญสิ เราจะได้ไปจับปอบลุงทอง เดี๋ยวมันก็หนีไปก่อนล็อก ไอ้น้อย ที่ยืนอยู่ข้างหลัง ไม่รู้เรื่องรู้ราว ส่งเสียงถามกำนัน ซึ่งนั่นมันทำให้ตาบุญปอบอาคมรู้ตัว และหันขวับมามองด้วยดวงตาแดงฉาน ในปากของไอ้ผีโหด มีเครื่องในห้อยย้อยมาตามมุมปาก เลือดสดๆไหลหยดติ๋ง และยังไม่ทันที่กำนันจะได้ถอยหนี ไอ้ปอบจอมขมังเวท มันก็ตะโกนสั่งเสียงดังลั่น ไอ้ดำ ฆ่ามัน แล้วเอาเครื่องในมาให้พ่อ ส่วนเลือดเอ็งก็กินได้เลย ไป เร็ว ไอ้ผีหมาดำได้ยินคำสั่ง มันก็ลุกพรวดอย่างว่าง่าย แล้วกระโดดผึงเข้าใส่กำนันทันที กำนันจรผงะถอยหลังอย่างตกใจ ร่างของแกจึงเสียหลักไปชนเข้ากับไอ้น้อยที่ยืนอยู่ข้างหลังอย่างจัง ทำให้ทั้งสองคน ล้มตึงลงไปกองอยู่กับพื้นอย่างไม่เป็นท่า และนั่นทำให้ไอ้ผีหมาดำพลาดเป้า กระโดดหวือข้ามหัวไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองคนรอดพ้นจากคมเขี้ยวไอ้สมุนปอบมาได้ แค่เส้นยาแดงผ่าแปด ไอ้น้อย วิ่งเร็ว กำนันแหกปากตะโกนลั่น พร้อมออกวิ่งนำหน้าอย่างไม่คิดชีวิต ซึ่งมีไอ้น้อยวิ่งตามหลังมาติดๆ พร้อมแหกปากร้องตะโกนลั่น ให้ดังที่สุดเท่าที่เสียงจะมี ผีหลอก ผีหลอกช่วยด้วย ผีหลอก ทั้งสองคนวิ่งตามกันมาแค่เสี้ยวนาที ก็ถึงกุฏิอาจารย์ พลางตะโกนเรียกหลวงพ่อเสียงสั่น เหมือนคนใกล้จะร้องไห้ หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยที หลวงพ่อช่วยที ใจเย็นๆ รอเดี๋ยว อาตมาหาไม้ขี่จุดไฟก่อน ทั้งกำนันและไอ้น้อย ยืนรอตัวสั่นเทาอยู่หน้ากุฏิ พลางหันไปมองทางด้านหลัง เพราะกลัวไอ้หมาดำจะตามมา และไม่นานนัก หลวงพ่อในวัยชรา ก็เดินถือเทียนเล่มโตออกมาเปิดประตูรับ ซึ่งทั้งสองคนก็ไม่รอช้า เบียดเสียดแย่งกันเข้ากุฏิหลวงพ่อ จนเกือบจะชนพระชราล้ม ใจเย็นๆ ในวัดในวามันตามเข้ามาไม่ได้หรอก หลวงพ่อพูดด้วยเสียงนุ่มนวล ทำไมมันจะเข้าวัดไม่ได้ ขนาดในวัดยังมีผี ไอ้น้อยคิด และหลังจากตั้งพอให้คลายความกลัวลงบ้างแล้ว กำนันก็เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง ซึ่งพระชราก็นั่งนิ่งอย่างใช้ความคิด แต่ยังไม่ทันที่หลวงพ่อจะพูดอะไรออกมา แสงคบเพลิงสว่างไสวของชาวบ้านก็มายืนอยู่หน้ากุฏิ โดยมีลุงทองร่วมขบวนมาด้วย เอามากันเยอะแยะ ปักคบเพลิงไว้ข้างล่างนั่นแหละ แล้วพากันขึ้นมาข้างบนนี่ หลวงพ่อพูดขึ้นเมื่อเห็นกลุ่มชาวบ้าน ซึ่งทุกคนก็ทำตาม ทำไมพากันมาได้ล่ะ กำนันเอ่ยถาม ก็พวกเราได้ยินเสียงร้องว่าผีหลอกผีหลอกก็เลยจะมาช่วย ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น อ้าว แล้วลุงทองล่ะ ทำไมมากับชาวบ้านได้ กำนันหันไปถามลุงทอง แต่แกไม่ตอบ ปล่อยให้ชาวบ้านคนเดิมตอบแทน โอ้ย ก็แกใช่ปอบที่ไหนเล่า ลือกันไปได้ ดีนะที่ได้พูดคุยกับแกก่อน และพอลุงทองรู้ว่าทิศสอนโดนปอบฆ่าตาย แกก็อาสามาจับปอบด้วย แกว่าเมื่อตอนกลางวัน แกจะเป็นลม เพราะแดดมันร้อน เลยไปขอน้ำทิศสอนกิน แล้วทิศสอนก็ตักน้ำให้แกโดยไม่ได้รังเกียจแกเหมือนคนอื่นๆเลย ยังไงฉันต้องขอโทษลุงทองด้วยนะ ที่เข้าใจผิดไป กำนันเอ่ย พลางยกมือไหว้อย่างจริงใจ ไม่เป็นไรหรอก ข้าไม่เคยถือโทษโกรธใคร ลุงทองพูดสั้นๆ แล้วหันมาหาอาจารย์ พร้อมเอ่ยขอสายสิญจน์และธูปเทียน ซึ่งหลวงพ่อก็อนุญาตให้ไปหยิบเอาตามความต้องการ และหลังจากได้ของครบแล้ว ลุงทองก็ลงจากกุฏิเพียงลำพัง ไม่ว่าใครจะขอไปช่วย แกก็ไม่เอา บอกแค่ว่า แกอยากจัดการด้วยตัวเอง ซึ่งทุกคนต่างแปลกใจ และไม่เคยรู้เลยว่า ลุงทองแกมีวิชาอาคม ลุงทองเดินมุ่งหน้าไปทางบ้านหมอผีบุญ แล้วนั่งลงในเขตวัด โดยหันหน้าเข้าหาบ้านปอบหมอผี พร้อมใช้ไม้ปักแบบง่ายๆเป็นสี่มุม แล้ววางสายสิญจน์วนรอบ โดยร่ายคาถากำกับทุกขั้นตอน แล้วลงนั่งตรงกลางวงสายสิญจน์พร้อมกับจุดธูปเทียน เสียบปักลงพื้น พลางกอบโกยดินขึ้นมากองไว้ตรงหน้า ซึ่งอยู่ภายในวงสายสิญจน์พร้อมกับร่ายเวทมนต์สำทับลงไปอีกสามรอบ แล้วใช้นิ้วเขียนอักขระลงไปบนกองดินอีกที แต่ทว่าทันใดนั้น อยู่ๆก็เกิดพายุหมุนขึ้นอย่างรุนแรง มันหมุนวนรอบวงสายสิญจน์จนพัดพาฝุ่นดินกระจัดกระจายปลิวฟุ้ง แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ แรงลมไม่สามารถพัดดินเข้าหรือออกจากวงสายสิญจน์ได้เลย ลุงทองไม่รอให้เสียเวลาเนิ่นนาน แกร่ายคาถาทีกระชั้น พลางกรีดนิ้วไปบนกองดิน จนเป็นรอยลึก ทันใดนั้นก็มีน้ำเหนียวเหนียวข้นเหมือนเลือด ไหลซึมออกมาจากรอยกรีด และตามด้วยเสียงร้องโหยหวนของผีปอบตาบุญ ดังก้องสะท้านไปในความเงียบของยามดึกสงัด และแล้ว เงาร่างดำทะมึนก็เพ่นโผนออกมาจากตัวบ้าน พร้อมกับไอ้หมาสีดำที่ทลาถาโถมตามออกมาติดๆ และฉับพลันทันใดนั้น ไอ้ปอบตาบุญก็กระโดดเข้าใส่ลุงทองอย่างโกรธเกรี้ยว หมายเข้าเข่นฆ่า แล้วกระชากไส้ออกมากัดกิน แต่ทว่าร่างนั้นต้องมีอันหยุดชะงัก เมื่อเข้าใกล้วงสายสิญจน์มันส่งเสียงฮือฮาอยู่ในลำคอ อย่างเคืองแค้น ที่ไม่สามารถทำร้ายชายสูงวัยได้ มันยืนจ้องมองลุงทองด้วยสายตาดุร้าย หมายเอาชีวิต มึงแน่นักเหรอไอ้ทอง กูก็ไม่แน่หรอก เพียงแต่กูไม่ชอบให้ใครมารังแกคนที่ไม่มีทางสู้ ให้ต้องตายฟรี เดี๋ยวมึงก็ต้องตายฟรีตามไอ้สอนไป ไอ้ปอบหมอผีตะคอกใส่ลุงทองอย่างไม่กลัวเกรง ซึ่งลุงทองก็ไม่ได้ตอบโต้ แกใช้นิ้วมือ เขียนอักขระยึกยือลงบนพื้นดินตรงหน้า แล้วร่ายเวทมนต์เพียงสองสามคำ ก็เป่าพลั่วลงไปบนพื้นอย่างแรง พลันก็มีกลุ่มฟันพวยพุ่งออกจากตัวอักษรบนพื้น แล้วพุ่งเข้าใส่ร่างไอ้หมาดำอย่างรวดเร็ว ไอ้ผีหมาดำถึงกับเซถลา สะดุ้งเฮือก ยืนตัวสั่นเทาเหมือนไม่ใช่ไอ้ผีปอบหมาดำสุดโหดตัวเดิม และเพียงชั่วพริบตา ร่างไอ้หมาผีก็ค่อยๆสูญสลายกลายเป็นอากาศไปในที่สุด นี่มึงกล้าสลายเวทมนต์กูเหรอ ไอ้ปอบตาบุญคำรามลั่น แต่ลุงทองก็ยังคงเงียบ ไม่พูดต่อล้อต่อเถียงใดๆ กับไอ้ปอบโหด เพียงแต่แกใช้นิ้วขีดเขียนกรีดลึกลงไปบนกองดินทรายอีกครั้ง พร้อมกับร่ายคาถาอย่างถี่กระชั้น และเพิ่มความลึกของการกรีดลงบนดินทราย ในขณะที่เสียงร่ายคาถาก็เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ แกทำซ้ำๆอยู่ชั่วครู่ ก็กอบกำดินทราย สาดซัดเข้าใส่ร่างปอบตาบุญทันที ไอ้ผีร้ายถึงกับผงะถอย พลางส่งเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน และทันใดนั้นก็เกิดเปลวไฟที่ร้อนระอุ โหมกระพือ เผาไหม้ร่างผีปอบอาคมจนหงิกงอไหม้เกรียม และไม่นานนัก ผีปอบตาบุญก็เหลือเพียงเถ้าธุลี เฮ้อ นี่ล่ะคือจุดจบของพวกเล่นของ ที่ไม่รู้จักรักษากฎระเบียบ ที่ครูบาอาจารย์เฝ้าสั่งสอนและตักเตือน ลุงทองพึมพำเบาๆ และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ